มาก่อน
โอเคครับ
สวัสดีครับผมมาพบกับช่องตามสไตล์ไทยบ้านเหมือนเคยนะครับผมพี่น้องมื้อนี้โปรเจกต์ใหม่มาอีกครับครับว่างๆพอดีได้ผลผลิตมาใหม่ครับผม บ่แม่นของดินได้บ่แม่นของดิน มาก มันต้องดีมันต้องเคี้ยวหมาก มากครับผมพอดีผมได้วัตถุดิบหมากมาประมาณ300ลูกแล้วครับผมก็เลยอยาก มาเพาะเมล็ด หรือว่ากาพันธุ์เมล็ดหมากเนาะเขาห้องเนาะเพาะเมล็ดถ้าภาษาผู้ไทยกา ปุเม็ดของหมากมันพอมันใส่ถุงดำนะครับผมบอกบ่ถึก บอกไปครับ ว่าวิธีการเพาะผสม ใส่ถุงเพาะเมล็ดมันเป็นวิธีแบบใด รอติดตามชมนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงครับผมไปรอติดตามชมต่อไป ครับผมตอนนี้เราก็ ไปที่มองที่เฮาเราไปเพาะนะครับผมอันนี้ก็คือวัตถุดิบหมาก โอ้ยคือเบาเนี่ยหนึ่ง สอง ไปผม นี่ก็ โซนไผ่มันเคยครับโซนไผ่มันเคยนี่ก็แกบดำนะครับผมแกบดำวัตถุดิบ นะครับผม โอเคครับผม นะครับผมอันนี้ก็ กระสอบวัตถุดิบนะครับผม ที่ละ ผสมแล้วเอาไว้นี่แหละ เอาที่เอาเบิ้งดูมันมีอย่าง ที่มองที่เราปุ่นนี่ นะครับถ้าเบิ้งที่กระสอบหนึ่งก่อนนะครับผม เนี่ยก็คือใบไม้นะครับผม ตามธรรมชาติของเราเนี่ยครับนี่ ครับวัตถุดิบใบไม้ แกบดำ แล้วก็ขี้โง่อยู่ทางพุ่นครับผมกระท่อมน้อยทำใจ โซนไผ่นะครับผมโซนไผ่เหมือนเคยครับเราติดตามชมต่อไป หมากตัวนี้นะก้อนที่เราเพาะนะ เข้าแช่น้ำไว้เลยด้วยครับต้องแช่น้ำไว้ก่อน3 ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ผมแช่ไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว นะครับผมเช้าเกษตรนะครับผมครับโอ้อันนี้ปลากระแดงนะครับผม ปลากระแดง ช่องเบกินอย่างเดียวอาปะบ่ได้ โอ้ย คุยขนาด น้ำลายไหลทำดีพี่น้องเอ้ย เอาตามสไตล์ไทยบ้านคือเก้าครับข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆกับบรรยากาศนะครับผมให้ไปบรรยากาศสวนไผ่นี่นะครับผมมื้อนี้มาแซมมาก ครับผมวันนี้ก็หลังจากเข้า กินข้าวเสร็จ อิ่มอย่างเรียบร้อยนะครับผม มา เขาก็ใช้วัตถุดิบที่เขาผสมเลยนะครับผมผสมก็ไม่ได้มีอย่างไรครับแกบดำใบไม้ ดินขี้งูตามมาตราเลยครับผม ที่เราเอามากแซมเขาก็ เอา เอาดินใส่ถุงก่อนนะครับผมเนาะเอาดินใส่ถุงก่อน ครับดินใส่ถุงเตรียมให้หมดเลยครับผม เอาวัตถุดิบที่เฮาหาตามธรรมชาตินะครับผมเนาะ มากอันนี้เฮาก็แช่น้ำไว้เลยเด้อครับผมที่น้ำออก เราก็ยัดใส่ถุงเลยครับผม ประมาณ30 วิ ครับผม หลังจากเราเตรียมดินใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วครับผม วิธีการ ที่เราปลูกหมาก ก็ต้องงัน ปาดโหมันออกก่อนนะครับผม เอาโหมันออกก่อน เนี่ยครับเอาออกวันนี้แล้วก็ เอาใส่ถุงดินที่เราเตรียมมาเลยครับ แซมลงไปเลยครับผม เนี่ยครับ แซมลงไปเลยครับ ปาดเนาะครับผม ปาดโหมันออกก่อนนะครับผมมานี่ก็สำคัญคือต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับแช่น้ำไว้ก่อน3 ชั่วโมงนะครับผม2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงแช่ทิ้งไว้ สำคัญคือต้องปาดหูมันออก เพื่อที่เรามาเพาะชำลงในถุงดำที่เราเตรียมดินมานะครับก็บ่ได้ยากนะครับเราก็เอาใส่ เพาะแล้วก็ใส่แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ เอาดินมากบอีกรอบนึงนะครับผม กบพวกมันวิท นะครับแช่มลง แช่มลงนะครับผม แล้วก็ดินปก ดินที่เราปรุงไว้นะครับปก ไว้ ให้มันเต็มถุงนะครับ แช่มลง กะ ไม่มีอย่างไรครับ วิธีการปลูกหมากนะครับผมเนาะ ปลูกตามสไตล์ไทยบ้าน ถ้าติดตามชมนะครับผมว่าหลังจากเขาช่ำปนี้มันละ จากมือ ว่ามันละเตะโนออกมานะครับผมถ้าติดตามชมนะครับผมตอนต่อไปครับผม